สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกันไม่หน่อย น้ำจิ้มสามรสนะคะแล้วตามด้วยไก่ต้มโค้กนอนอึงลึงอยู่ในถ้วยนี่แหละจ้า สีธรรมชาติจากโค้กเลยไม่ต้องแต่งสีเลยนะคะสดน้ำฮ้อนๆนี่ ข้าวเหนียวอุ่นอยู่ในหม้อของข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวเมดจังต่อเลยข้าวเจ้านะคะเอาละค่ะพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วสีสันอาหารเท่ากับประมาณนี้เนาะไป ลุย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 พี่น้องจ๋าน่ากินจริงๆนี่ ก็ได้เวลาแล้วเนาะ กรรไกรหนีบค่ะมันร้อนนะเนี่ย ไข่ห่วยๆเลยอายห่วยๆเลยค่ะ กินปีก มโนรา แท่งปีกแท่งหาง นี่ ฮ้อนสิคะ หั่นแล้วนะ เอาทางนี้ออกมาอีก ต่อออกมาที่เดียวพี่น้อง สะโพก สะโพกยับย้ายใส่สะโพกโยกย้ายใส่เอว เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นมาไว้ก่อนถ้าบอกเอาขึ้นมาไว้นี่ กินไม่ได้มันฮ้อน ยืมจานกาแฟพ่อใหญ่หน่อยนะ โป๊ะเชะ ฮ่าฮ่า แต่แสบ น้ำพอดีแสบเลยสดนี่จวกๆเลยค่ะ กรรไกรว่างไว้นี่เข่าอุ่น นี่หมอหุงข้าวย่านบ่อิ่ม ก็เลยหุงข้าวเจ้าพร้อมจำเจียวก่อน อืม หอมหอมโคก หวานหวานโคกหวานพอดีค่ะหวานลงตัว อืม อืม จัดกินแบบมือเนี่ย สลองอยู่พอเดียว ผู้ได้กินผู้ได้เต้นผู้ได้เซินผู้ได้เล่นน้ำกับเพื่อนเด้อ อืม ค่ะ เลิศพี่น้อย หน้านี่เด้งดี บอกกระด้าง บ่จิ้มแจ่วก็แซ่บเพราะว่า น้ำตุ๋นนะ น้ำต้ม นัวแล้ว ซึ่งกับแม่ไก่นัวพอดีแซ่บเลยค่ะ อืม อืม ข้าวอุ่นแล้วบ่ได้ใส่ ติดมือปานคนกินข้าวเหนียวบ่เป็น พี่น้องขอมึงนี่แน่นๆ อืม น้ำจิ้มสามรส อืม แตงกวากรอบๆก็ สั่งแต่ข้าวได้บ้าน ซบน้ำซุป เป็นน้ำรองคอ อืม กินขึ้นหนังจีน กินไก่ขึ้นเท่าไรควัน กินเหมือนหนังจีนนะป้าหนูอยากกินแบบนั้นนะ อืม คำเขาใหญ่อุบาท ถ่ายคลิปเฮ็ดไก่แล้วแล้วส่งรูปไปให้หลานมึงหลานว่าป้า เหลือไว้ให้หนูกินหน่อยห้วยไก่ตัวน้อยๆนึงมันสิฮอดเหลือฮอดมึงอยู่บ่ล่ะเออว่าซั่นดอก ป้านะ อย่าทำร้ายจิตใจหนูเลยว่าซั่นว่า ไม่ถามว่า เลิกงานสักโมง แล้วหนูก็เลิกแล้วป้า อีกไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ป้าอย่าเพิ่งอัดคลิปกินนะเพิ่นมาไง รอบ่ได้แล้วเอ้ย ไปสิไปรอไว้เนาะ ซาสิอาบน้ำหมองเฮ็ดงานซาสิเปลี่ยนเสื้อผ้า ว่ามันสิมาหาเฮาบัด ไม่ว่าจะป้ากินแกอัดคลิปป้าบ่กินว่าดอกป้าสิเหลือไปให้อยู่หนูรักป้าที่สุดเลยมันว่า ไม่ว่ามึงรักกูแต่ยามมึงหิวข้าวนี่บ่วะ คุยกับแม่เพ่ง ร้อนมากร้อนจะตายอยู่แล้ว คิดถึงบ้านแล้วพี่น้อยเอ้า มึงกับเมื่อบ้านแล้วมึงจะคืนหอดบ้านทางไหนอีกวะ ไม่บ้านหนูอยู่สวีเดนเพิ่นว่า ก็เลยว่าอันก็เลยแซวมัน มึงคือถอดตอนมึงอยากไปนะเด้อ ตอนมึงอยากไปเมืองไทยเนี่ยมึงตัวหอดหมอพุ่นน่ะแม่น้อยว่า มันก็เลยหัวแห่ๆ โอ้โหมันร้อนพี่เอ้ย หนูมีเหล็กอยู่ข้างในหนูก็ไม่ไหวสิพี่ แต่มาฟังจากน้ำเสียง การพูดคุย หรือว่าความทรงจำนะ แม่น้อยก็ว่าดีขึ้น ดีขึ้นหลาย สดชื่น หนึ่งแหละ อากาศสองแหละได้รับความอบอุ่นจากญาติพี่น้องนั่น สามแหละสภาพแวดล้อมต่างๆ มันบ่เงียบเหงาคือสวีเดนค่ะเมืองไทยเฮาน่ะ มันพลุกพล่านมันอึกกระทึกคึกโครมมันมีอันใดอันนี้เฮาเบิ่งหลายอย่าง มันให้เฮาบ่ลืมมื้อลืมเว็นเนาะมันให้เฮาแบบว่าลืมมื้อลืมเว็น เออเฮาบ่ต้องมานั่งคิดอีหยังมีเฮ็ดอันนั้นอันนี้อะไรอย่างนั้นก็อยู่นำพี่น้องนำก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้เดี๋ยวก็พาหลานไปเล่นน้ำอันนั้นอันนี้เห็นบ่ล่ะ แม่น้อยก็สิกินส่วน สะโพกกับส่วนปีก ส่วนโตก็หน้าอกนี่ก็ ไว้เออรี่เพราะเออรี่ว่าหนูชอบกินตรงหน้าอกมันป้าเออเอาไปเพิ่นว่ามันบ่อ้วน ป้ามากินหมองกระดูกซั่นน่ะเดี๋ยวป้าสิเลาะหมองกระดูกออกมากินก่อนเด้อว่าซั่น ตกลงป้าจะเหลือไว้ให้หนูใช่ไหมเหลือว่าซั่นออกมาโลดเขาก็หุงไปทาแล้วว่าซั่นว่า หลานก็ได้ อืม วันเสาร์แม่พึ่งก็มาแล้วนะคะ ครบเวลาแล้วสามอาทิตย์ ข้าวเหนียวเนาะ เสาร์ที่ยี่สิบก็ถึงสวีเดนแล้ว อีกบ่กี่มื้อ ตอนนี้กำลังเตรียม ซื้อของ แพ็คของ บอกว่า หายป่วยหรือยังพี่ว่าซั่น ดื่มได้หรือยัง แล้วถามว่าเป็นหยัง หนูกลับไปจะได้ดื่มไง ซื้อของไปกินด้วยกันนี่พวกเรา น้องไปจะได้ฉลองกันค่ะเออเอา เพิ่นว่า สั่งไปแล้ว แต่บ่บอกว่าอะไรเพิ่นว่า ก็ได้บาง บ่มีอิหยังกูก็บ่อยากได้ดอกพินว่าซั่นดอก ขอแต่ว่ามึงมาแล้วรอดปลอดภัยเอกสงเอกสารเก็บดีๆเด้อว่าซั่น ห่วงมันน่ะพี่น้องเอ้ยห่วงกัน เพิ่นเลยถาม เพิ่นเลยจำความได้ก็คือเพิ่นจำอีหยังได้แน่แล้วเพิ่นเลยถามว่า พี่น้อยกับอีเอ๋อจะพากันมาเมืองไทยใช่ไหมพร้อมกันเออกูก็วางสั่นละ มันว่ามันอยากไปพร้อมกู มันไปหาป้า แล้วไอ้ปูล่ะ ไอ้ปูก็ไปปูเขาซื้อตั๋วแล้วไปตามหมายกำหนดเดิมใช่ไหม โอ้ย กินละสดปั่นเล็กน้อยเนาะ ไปตามไม้กำหนดเดิม เมื่อถามมาไม่หน่อยสิไปพร้อมแม่ปูบ่ ก็ไม่แน่นะพินมาสิ เพราะไอ้ปูมันก็อยากให้กูไปด้วย แล้วกูก็อยากให้มึงไปด้วยเราอยากไปพร้อมกันสามคน เอาลูกมึงไปด้วยคงจะสนุกไปทำบุญร่วมกัน อีกรอบ ทีนี้ครบทีมเลยเลยว่า แต่ก่อนนางสิปฏิเสธบอกไปนางมานางไปแล้วนางบอกไปอีกดอกนางบ่มีเงิน นายว่าเงินทับหัวมึงตายเด้อสนอก บางที่บางอย่าง ก็ซื้อความสุขจากของบ้างยังไงบ้าง พ่อใหญ่ทิ้งไว้นั่นมึงกินกับบ่เบิดดอกกันมึงซ้ำกินซ้ำมึงน่ะมึงกินหูจักกินเป็นน่ะ งั้นเดี๋ยวหนูกลับมาก่อนเนาะพี่เนาะ รอน้องน้องกลับมาก่อนมาสั่นมาเนี่ยพ่อเอ่ยวางเสร็จแล้ว งั้นหนูรอหนูกลับมาก่อนเดี๋ยวหนูมาเคลียร์เรื่องเอกสารการงานหนูอะไรให้มันเรียบร้อยเข้าที่ก่อนเนาะ เออเป็นไปหน่อยได้ไหมเออดีมาเคลียร์มันแล้ว แล้วก็ไปพร้อมกันเนี่ย เคลียร์เอกสารเรื่องงานอย่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเจ้าของเขากรมสวัสดิการให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปพร้อมกันกลับมาพร้อมกัน ไม่น้อยว่างมากมึงไปเมืองไทยเที่ยวนี่กูก็ไปมึงไปเที่ยวไสดอก ไม่น้อยระวังสิ ไปน้ำพวกกูก็ได้คันว่ามีมองไปไปเที่ยวน้ำกูนี่ กูสิไปบ้านไอ้ปูอีกรอบนึงอยู่กันกูไปพร้อมกันนั่นไประวังสิ เออเออ เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราคุยกัน ตกลงไอ้เออมันจะไปใช่ไหมเออมันกับวันติดไปแล้วมันเก็บเงินอยู่ อยากไปหาพ่อหาป่ามันเนาะ อืมเก่าเนาะ อืมอยากพักเป็นยังไง เราได้ใกล้บ้านหมดแล้วมาเถอะ ตรงโคก มาเศร้าลูกกับพ่อลูกเลยเนี่ยยาสบายฟัง โอ้ ว่าจะกินข้าวเจ้า อิ่มแล้วข้าวหมดพอดี ผักเอามากก็บ่ได้กินค่ะกินไก่แซ่บ ผักบ่เน้นเด้อบ่แม่นว่าสิมานั่งกินผักโชว์แล้วค่ะเด้อ การกินผักของแม่น้อยเนี่ย จะกินตามอยากของแต่ละมื้อ เมื่อใดอยากผักหลายก็กินหลาย เมื่อใดกับข้าวแซ่บก็เน้นกับข้าวนะคะ บีบีก็ถาม แม่จองตั๋วได้วันไหนเดินทางถึงกรุงเทพวันไหน หนูจะได้เตรียมหาวันลาไปรับแม่ แล้วก็ ไปแจ้งคอนโดเฮ็ดอันคีย์การ์ดให้แม่เวลาเขาออกยามเพิ่นไปเฮ็ดงานแม่อยากไปไสก็จะได้สะดวก แม่เลยว่า ตั๋วน่ะยังไม่ได้จองแต่ของน่ะซื้อแล้วนะก็เลยวางสิ แล้วยังจะซื้อเพิ่มให้พวกแกอีกอยู่นะ ซื้อแล้วกระเป๋าน่ะยังไม่ได้แพ็คแต่ว่ากระเป๋าน่ะใส่เฉพาะของซื้อให้พวกแกแล้วสนุก ดีใจหลาย แม่จะมาอยู่นานไหมหนูอยากให้แม่อยู่ด้วยสักเดือนว่าซั่น เบิ่งก่อน เบิ่งสถานะการเงินก่อน เบิ่งหลายๆก่อน แต่ว่าไปรอบนี้แม่น้อยก็คงสิบ่ได้ไปไสไกลดอก มาหาลูก อยู่อุดรแน่ คุณหานี่จักสิไปบ่ไปไปก่อน แต่ต้องไปพะเยาน่ะไปแน่นอนค่ะ มีอะไรจะทำที่พะเยาอยู่นะคะ ขอเพิ่นแล้วได้แล้วก็ต้องเอาไป ให้ตามคำขอ ส่วน ค่ายทหารอยู่ยโส ที่จะพาลูกไปแก้นะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ สุขภาพลูกยังบ่ บ่ทันสิ้นสิ้นนี่แหละอันที่แม่น้อยกำลังคิดว่า สิไปช่วงใด ไปยามใด เฮ็ดจั่งใดนะคะ หรือว่าสิไปแล้วกะ ปังปอนยังนั่งรถบ่ได้อะค่ะ เรื่องของเรื่อง พอนั่งรถบ่ได้เลยมันทับแผล หรือจะไปแล้วก็ขอเพิ่นไว้ก่อน ลูกหายป่วยจังไปแก้เพราะว่ามันเฮาเด็กหายป่วยเนาะมันบ่ได้หายเต็มที่นะ หรือจังไหนกำลังคิดอยู่ค่ะหรือว่าแม่น้อยสิไปเป็นตัวแทนลูก ไปวางดอกไม้ก่อน เหมือนวางมัดจำก่อนเนาะว่าหลานกำลังดีขึ้นแต่ยังบ่ดีถึงที่สุด น้องขวัญส่งข้อความมาแล้ว เอาละแซ่บคักแซ่บแน่เหลือไว้ให้หลานส่วนอกนี่ แม่น้อยว่ามากินเนื้อส่วนอก รับโทรศัพท์หลานก่อน แล้วก็จังว่ากันอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็ได้นะจ๊ะ ได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บ